ตองแปด
คือลุงตี๋ตองแปดเนี่ยมีตัวกำจัดข้าวดีด
ข้าวดีด
แล้วก็สูตรหนึ่งตัวเร่งรากขยายกอ สูตรสองเพิ่มแป้งเพิ่มผลผลิตตัวแคลเซียมโบรอน
เพิ่มแป้งผลผลิต ก็คือสูตรสุดท้ายเลยก็คือส่วน
ใช่
เหมือนข้าว
ช่วงรับรวงครับ ตอนเริ่มท้องการรับรวง
ครับ
ก็เป็นสูตรสองลุงตีตองแปดพัด
ครับ ครับ
แต่15วันช่วง15วันใช้ตัวลุงตีตองแปดตัวเร่งรากขยายกอนะครับ
ครับ
อันนี้จะช่วยให้ข้าวแตกกอได้เยอะขึ้นจำนวนต้นต่อเมล็ดเยอะขึ้น
ครับ
ครับมีแค่3อย่างครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
สามอย่าง ก็คือถ้าอยากติดต่อเดี๋ยวผมจะให้ลุงตีเขาจะฝากเบอร์โทรไว้ครับผม
เนี่ย ครับเนี่ยอันนี้
ตัวเล็ก
แล้วก็
ลุงตัวเล็กก็มีใช่ไหมครับอันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นตัวสารแพร่กระจายและนำพา
ครับ
อันนี้จะเหมาะแก่ เวลาที่เราฉีดยาฆ่าแมลงแมลงบางตัวเนี่ยมันมีนวลป้องกันของมัน
ครับ
ฉีดยาไม่ยอมเข้าตัว
ครับ
สารตัวนี้จะฉีดปุ๊บแล้วก็ซึมปั๊บเลยฝนตกมาจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อันนี้
ครับ
จะซึมเข้าเลยฉีดในภายใน1 ชั่วโมงฝนตกก็ตัวนี้จะซึมเข้าใบพืชหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็จะไม่ทำลายนวลพืช
ครับ
ตัวนี้เป็น สารนำพาและแพร่กระจาย
ครับ
ภายใน1 นาทีคือซึมเข้าใบพืชหมดเลย
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ ตัวนี้ครับ คือเหมือนกับตัวจับใบแต่ว่าซึมไวกว่า
ปุ๋ย ยา
ครับ
ครับ อันนี้คือฝากไว้แค่สี่ชิ้นนะครับ
สี่ สี่ชุดครับผมก็
สี่รายการ
รวมทั้งอินทรีย์เคมีด้วย
ครับมีทั้งปุ๋ยมีอะไรรวม
ครับ ครบในแปลงนาครับครับ
ครบวงจร
ทุกอย่าง
เดี๋ยวยังไงก็ฝากเบอร์โทรลุงตีไว้
ครับ เบอร์โทรผมก็คือ 0994199366 นะครับ โทรมาพูดคุยกันได้เลย
ครับผม
ช่อง YouTube
ตั้
ทางช่อง
งแต่พันธุ์ข้าวปุ๋ยยา
ครับ
แล้วก็พวกยากำจัดข้าวดีดนะครับแล้วก็พันธุ์ข้าว
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่อยู่ในแปลงนาครับ โทรมาคุยกันได้เลย แล้วก็
โทรสายโดยตรงเลยครับผม
ฝากช่องน้องด้วยคู่หูเกษตรพารวย
ครับ เนี่ยคู่หูเกษตรพารวยครับ
ครับผม
มาจากไหนครับเนี่ยครับ
ศรีสะเกษค่ะ
โอ้ยศรีสะเกษบ้านกันเองตัวนี้โอ้
คนศรีสะเกษสวยๆค่ะ
โอ้ศรีสะเกษเหมือนกันครับโอ้ยมาไกลครับ
ครับ
มา ขับรถมาจากศรีสะเกษเลยตัวนี้โอ้ยครับผม
ครับ แล้วก็ช่องผมคือลุงตีตะวันแดงครับ
ลุงตีตะวันแดงนะครับช่องลุงตีตะวันแดงครับฝาก
กด
FC กดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยครับและติดตาม ก็อยากได้ปุ๋ยอยากได้ยาฆ่าหญ้าอยากได้ยาฆ่าข้าวดีด
ครับ เขาดีด
ก็ติดต่อโดยตรงได้นะครับผม
ครับ
คือยืนยันจากเจ้าของนาที่เขาใช้นะครับผม
ครับนี่ลองถามป้าดู
เนี่ยครับยืนยันได้ครับการันตีกับ คนนาหนวดก็การันตีให้ครับ100%ครับผมครับผม
นี่ดูไว้ สุดยอด
เนี่ยครับเนี่ยสุดยอดสุดจัดสุดจริงครับผมยายบอกครับผมนะถ้ายายไม่บอกก็ไม่เชื่อกับลุงตีเนี่ยบอกเองเลยครับผม
ครับผม
มา
แมลงไม่มี
เดี๋ยวยังไงก็
เดี๋ยวไปดูแปลงนากัน
ครับผมไปดูแปลง